โอ้โห โอ้โห โอ้โหตรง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  เรียกผมว่า โกเปอร์เอ้ยไม่ได้เรียกผมว่ามาเฟีย ตาติยาน่า <laughs> โอ้โห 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 ตึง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 ไปก่อนเลย ผมไม่เล่นมาเฟียนะครับวันนี้ ไปแล้วครับสิบกระหมวก แล้วมีวายอะไรก็มาได้ แล้วสนับยังไม่ได้ทักทายกันเลยนะครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มาเล่นเกมมาเฟียนะครับผม วันนี้กูจะมาเป็นมาเฟีย you know เออวัยรุ่นเบอร์ลินอ่ะเออเชลวี่อ่ะเชลบี้อ่ะ bad boy bad boy what's up girl bad boy รู้จักเปล่าน้องสาว ไปครับ bad boy มากับไฟลอยอันหนึ่ง หนึ่งดึงหนึ่งดึงดึงดึงหนังดำอ้าวแล้วเข้า scatter แบบไม่รู้ตัวปืนคู่ไอสัตว์มาดิ ดอกเนี้ย กูมีบาเลต้ามึงจะแดกกระบอกไหนซ้ายหรือขวา อะเด อะดิน้องชาย โอ้ ไอ้เหี้ยกระบอกซ้ายกระบอกขวามึงยิงหน่อยเฮ้ยออกหน่อยเฮ้ยเออกูลาบมาไอ้เหี้ยกูลาบแดง แล้วนิ่งไอ้สัตว์เป็นคูณ มา คุณถาวรนะ เกมเนี้ยจำไม่ได้ละอู้แล้วมาดิ แล้วเป็นวายมาตัวนี้มาอีกอ่ะ แล้วมาอีกเบิ้ลคูณไปเท่าไหร่เอา แดกดันคูณสิบชัวร์ยี่สิบไปก่อนครับดอกนี้ มาก่อนพันสามยี่สิบน้องชาย ปาเลต้าไม่ออกสักกระบอกเลยเฮียยิงหน่อย มึงยิงมานัดเดียวถือทำไมต้องสองอันไหนควาย โอ้โห โอ้ แม่งแต่ให้กูพันหนึ่ง อุ้ย โอ้ใช่เลยชัดเลยทรงนี้ เฮียมาเฟียเฮียอะไรไม่ใจป่าเลยสัตว์มาเก๊า โอ้เลขกลมเลยที่กูแตกเมื่อกี้ไป ไหลกันไปต่อ แล้ววายเชื่อมมาดิ แล้วแก้วเหล้าไม่แก้วเหล้าแก้วเหล้าแก้วเหล้า โอ้แก้วเหล้ามาจริงแถวสอง อุ้ยเผลอเลยดิ ไปสนับแถวหนึ่ง สนับแถวหนึ่ง ไอ้เหี้ย เทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบ เอาเปิดอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห ไอเออ เอาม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 าทรงนี้ไม่มาครับ นั่นน่ะกูบอกแล้ว ไอ้เหี้ยมาเฟียตอติยาน่าไอสัตว์ออกมาแล้วหลังจากนี้ เดี๋ยวจบ free spin เนี่ยผมซื้อเลย มันเรียกร้องแล้ว วันนี้ในกระเป๋ามีหมื่นสี่มาด้วยหมื่นสี่จะกลับกี่แสนเนาะชีวิต ผมอยากลองเล่น bet แบบว่าบ้าๆเลยอะ โอ้โหแล้วสนับมาอย่างงี้ โอ้โหไว้สองอันไว้สองบอกแล้วแตกไปอีก คิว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 อะไรก็ได้เชื่อมหน่อยโอ้วะ โอ้วะ โอ้ คุณหยิบมาดิ มาก่อนสองพัน เหี้ย แล้วหมวกมาขอเป็นเจแถวสองโอ้โหถ้าเจแม่งได้เปิดกล่องแล้วอะ นิ่ง สยบทุกการเคลื่อนไหว เฮีย รีเมน ไอ้ควย แม่งสยบทุกการเคลื่อนไหวจริง เอาแล้วถุงเงินมาอย่างงี้เออกุหลาบ เชื่อมอยู่แล้วครับเป็นวายเบิ้ลไป เบิ้ลไป เบิ้ลไปเปิดกี่ตัวอ่ะดูดิเอาดูเอาดูเอาดูเอา ดูเอาดิคูณยี่สิบสี่ไปอีกไอ้เหี้ยมาดิ ตั้งแต่สี่หมื่นรอบนี้ผมไม่ยอมด้วยผมจะเล่นแบบ bet bet แบบบ้าๆหน่อยอ่ะอยากลองดูอ่ะ หมวกแถวหนึ่งเอาสวยหมวกแถวหนึ่งเอาสวยอยู่หมวกแถวหนึ่ง เอาสวย โอ้โหแล้วไวขนาดนี้ไอ้เหี้ย ไม่เคย ไม่เกินเอาคูณห้าสิบโอ้โหหกสิบโอ้โห แม่เย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดเหี้ยบ้าแล้ว แม่งบ้าแล้วไงหมวกแถวหนึ่ง โอ้มาเฟียแม่งบ้าไปแล้วเอ้ามึงมีแตก โอ้แล้วคูณยี่ห้าโอ้ โอ้โห แม่งบ้าแล้วไงแม่งกาดบาเลต้าไปปัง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 อ่ะ เอ้ยมีไหม มีไหมมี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 เหอะมีเหอะมีเหอะโอ้นิ่งแต่หมวกแตกตอนนี้เจแถวสองครับขอเลย มาดิคูณเบิ่มเบิ่มงี้อะไรเชื่อมหน่อยก็ได้เบิ่มไปอีกอะไรอีกก็ได้เบิ่มไปอีก สิบเบิ่มไปอีกขอสิบ โอ้นิ่งแล้วครับ โอ้แล้วคูณอย่างน้อยไอ้เหี้ย scatter สามตัวเหรอเอาบวกดิงี้ บวกไปอีกดิใช่ปะสิบห้าหมุนโอ้โห ไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นไปกันยาวๆน้องชาย ไปกันยาวๆอย่างเงี้ย อย่าทำให้โกผิดหวังและเลขมันซ้อนเหี้ยขนาดนั้นตากูลาย แล้วเคมาดอกนี้สนับแถวหนึ่งกุหลาบแตกอยู่แล้วครับบึ้มบั้มแล้วสนับแถวหนึ่งมาสนับอู้ถ้าสนับมาแม่งมีคูณอีกเอาแล้วคูณมาอย่างงี้ คูณอะไรเอ่ยคูณยี่สิบสามไปดิ เหี้ยแม่งบ้าจริงมันกากกระสุนบาเลต้าแล้วอ่ะลิเซอร์ดีเกิลอ่ะปัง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 อ่ะ โอ้โอ้โหถ้ากุหลาบแถวสองมานะมีเฮจริง ไอ้เหี้ยตัวอะไรก็ได้อ่ะ มีเชื่อมหน่อยอ่ะแบบตังค์เยอะๆอ่ะแล้วไปคูณทีเดียวอ่ะแล้ว scatter สามตัวหรือเปล่า มาอีกสิบห้าทีดิ มาอีกหน่อง ไม่หน่องไม่มาว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย นิ่งละดูทรงนิ่งละอีกเจ็ดทีสุดท้าย นิ่งจริง โหนิ่งเลยเฮีย โหนิ่งกึ๊บ โอ้นิ่งอ้าวมา สวยแล้วเป็นวายแล้วสนับ เบิ้มไป และเอแถวหนึ่งขอร้อง โอ้ไม่มาว่ะเฮียแต่คูณเบิ้มครับโอ้ไม่เบิ้มอีกโอ้ก็คูณน้อยไป อีกสี่ที โอ้ยเล่นตั้งนานแม่งได้เงินโคตรน้อยเลยเฮีย ไม่เห็นแตกเหมือนคนอื่นเขาบ้างวะ แตกกันทีเป็นหมื่นสองสามหมื่นสี่หมื่นนอนอะ กว่าจะปั้นแต่ละที ชีวิตกูนี่แม่งนานนานนานมาหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งครับ ไอสัตว์ ของแท้ บ่นก็ดีใจอยู่ดีอะถึงแค่บ่นอะเพราะว่า stop stop เอ้า โอ้โหแม่งไม่ให้กูพักเลย ไอ้เหี้ยบ้าว่ะวันเนี้ย มาเฟียสเปน ตอติยาน่า เฮ้ย ไม่เป็นไรเข้าฟรีชิวๆครับเอาและเอมาอย่างงี้ อะไรก็ได้แล้วสองโอ้ไม่เชื่อมไอ้เหี้ยเอ้ย คูณห้าสิบ โคตรพ่อมึงอะมาทำเหี้ยอะไรตอนนี้คูณห้าสิบ โอนิ่ง ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ แล้วไปกันต่อเคแถวหนึ่ง ไปกันต่อมาเฟียแถวสอง ไปกันต่อ หมวดแถวหนึ่งโอ้โห คูณอะไรเอ่ยคูณสิบโอ้โหเจ็ดร้อย ได้ขยับทีละพันทีละพัน แล้วโอ้โห สนับ น็อกเกิลแล้วคูอีกสิบห้าทีไอ้เหี้ยแล้วเจมาอีกแล้วเอมาแถวหนึ่งโอ้ย โอ้แล้วคูณขนาดนี้โอ้โหเหี้ยตัวไอ้นี่น้อยไอ้สัตว์ยี่สิบสี่แม่งได้นิดเดียว สวยหกร้อยไป ลืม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 เอ้ยกี่ทีอะมองไม่เห็นไอ้ที่เกมมันบั๊กอะ โอ้สนับมา มาเฟียเหี้ยถ้ามาเฟียมารวยจริงโอ้ขอแค่สองแถวอะมาเฟียแม่งไม่มาให้เลยโห ไอ้เหี้ย งุนงิดว่ะ กี่ทีเนี่ยกูดูก็ดูไม่ออกไอ้สัตว์ เกมเหี้ยอะไรเนี่ย เอาเฮ้ย เหลือกี่ทีวะไอ้เหี้ยกูลุ้นแบบไม่มีจุดหมายปลายทางเลยไอ้สัตว์ เอาเฮ้ยเออกุหลาบมา เคเชื่อมอยู่แล้วครับ แล้วรอบต่อไปขอเป็นเงินไม่ก็คิวเงินแถวสองคิวแถวหนึ่ง เฮ้ยอย่าค้างน้องชาย หวยแล้วมาเฟียก็ได้มาเฟีย มามา มาทำเหี้ยอะไรแถวนี้ไอ้มาเฟีย โอ้โห นั่นเออแล้วเงินมาปัง กุหลาบแถวสามปังเอแถวหนึ่ง โอ้โห เหลือกี่หมุนวะไอ้เหี้ยกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลย โอ้สนับดอกนี้อย่าบอกนะเข้าอีก กะโอ้นึกว่าเข้าอีกเข้าอีกกูร้องเหี้ยเลยกูลาแตกอีก บึ้มแล้วแก้วเหล้ามาแก้วเหล้าแก้วเหล้าที่กูคนน่ะ fucking sipping น่ะ ซีปิงแก้วเหล้าอ่ะเอาไม่มาไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วคูณอย่างน้อยไอ้เหี้ยคูณห้า โอ้ เหลือกี่ทีวะใครรู้บอกกูทีดิยังงง งงมาฟักวัด งงมา fucking งงเลยเหี้ยแล้วเงิน โอ้โหแตกงี้ยี่สิบเจ็ดบาท ยี่สิบเอ็ดมันน้อยว่ะเอาแล้ววายหลายตัวด้วย นี่ผมยังไม่ได้ซื้อสักหมุนเลยนะ เว้ย กี่ทีวะเหี้ย แก้วเหล้ามาอีกเออมาดิ เอานิ่ง ไปคูณสอง แล้วมาเฟีย บึ้มเงินแถวหนึ่งบึ้ม ไม่มีอะไรเชื่อมอ่ะ โอ้โห ไม่มีจุดหมายกูลุ้นแบบไม่มีจุดหมายเอาแก้วเหล้ามาสลับแถวสองครับขอเลยขอเลยขอเลย ทีนี้คูณเยอะนะไอสัตว์ ที่แต่บึ้มบึ้มมึงไม่คูณ นี่เล่นไปเล่นมายังไม่ทันกด free spin แม่งกระสามหมื่นแล้วอะ จากในกระเป๋าหมื่นสี่อะ อูเล่นตั้งนานให้กูสองพันเจ็ด stop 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 เออ วันนี้ขอป๋าหน่อย ขอแบบว่า bet บ้าๆเลย วันนี้กูขอ bet บ้าๆเลย เกมนี้รู้สึกแบบมันมาความรู้สึกมันบอกอะ ไป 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 ไปไหนก็ไปไป ไปเลย ไปเลยออกไปเลย เอาเงินมาเคเชื่อมสวย สนับอะไรก็ได้โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ ร้อยหนึ่ง กูซื้อเป็นหมื่นไอ้เหี้ย เข้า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 ก็สวยไม่มีลุ้นอะไรละกูลอยตัว กูลอยตัว ค้างอีกดูทรงละ นั่นน่ะ ยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบสามเหลือยี่สิบสามเอา เอาเหลือยี่สิบสองอ่ะ ยังยังยังอู้ถ้าแก้วเหล้ามาแม่งรวยเอากูไม่สนแล้วมึงจะเหลือเท่าไหร่เรื่องของมึงอ่ะ กูลุ้นข้างหน้าเนี่ย นิ่ง ยี่สิบทีไม่มีผลเอาตลับมาสวยดอกนี้ อะไรก็ได้โอ้ มันแปลกๆป่ะวะ เหี้ยแปลกๆอ่ะมาทรงเนี้ย แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน โอ้แปลกจริง เอาสวย แล้วคูณอะไรคูณสอง เว้ยเล่นตั้งนานแม่งได้ตังค์โคตรน้อยไอ้เหี้ย โอเคมาสนับแถวหนึ่งขอครับขอ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยคูณโคตรน้อยเลยกูเครียดว่ะไอ้เหี้ย โอ้โห บึมบับซัมเบ้ โอ้ยอย่านิ่งกูไรโอ้ย คูณสองเอาคูณห้าสวยดิ มาก่อนพันสองมา เมื่อกี้ถืออยู่สามหมื่น เหลืออยู่ไม่ถึงสองหมื่น เอาไปสวยอะไรเชื่อมหมวกสวยเอาไว้หลายตัวด้วยอย่างนี้อะไรก็ได้ครับโอ้โห อะไรก็ได้ไม่ให้อะไรก็ได้กูจริง อาริกาโตเซมาส เยี่ยมาโอ้ยดาวกุหลาบเฮีย แล้วเคเชื่อมอีกเบิ่มอีกมาเฟียมาเฟีย ไม่เอางี้ดิโอ้โห รวยเละคำเดียว คำเดียว คำเดียวครับ รวยไม่รู้ตัว ดอกนี้ กลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ เอานิ่ง นิ่งหาพอมึงบอกไอ้เหี้ยเออ สิบเออเคมาสิบไม่ได้ แน่ ทำทำไมอ่ะน้อง โอ้โห เอาละเอมาสวย ดอกนี้ครับสนับมาเหอะอุ้ยเฮ้ยอยากได้สนับอ่ะไม่งั้นมันไปเปิดอีกกล่องแล้วอ่ะ โอ้แล้วสนับมาทำไมตอนนี้เงินแถวสามเคแถวหนึ่งโอ้โห ห่วยเอ้ย โอนิ่งไอ้เหี้ยหมดรอบสุดท้ายนั่นน่ะ กูซื้อเท่าไหร่ขาดทุน มึงอยากกับกูใช่ไหมอย่างเงี้ย มึงอยากกับกูใช่ไหม มึงอยากกูใช่ไหม เหี้ย วัดใจไปเลย อยากกับกูใช่ไหมล่ะ กูเล่นได้ทั้งวัน เจ้ากับกูก็มาไอ้เหี้ย ไปดิสิบห้าหมุน ให้มันไหลเองครับไม่เอาดีกว่ากลัว โอ้โหนิ่ง ยี่ลุ้นว่าไอ้สัตว์ อุ้ย ขอเธอครับ สวย ไป คูณอะไรอ่ะโอ้คูณมีแค่เนี้ย เอาแล้วเข้าอีกเข้าอีกเข้าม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 าหน่อยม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 าหน่อย มาหน่อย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 ไม่มาเฮ้ย ไป เอ เอโอ เอาสวยดิ เอาสวยดิเอาสวยดิสองพัน ไปครับ ไหลไปน้องชาย ไหลไปน้องชายไม่ใช่เงินกูอะ เออ ไปดิ สวยแล้ววายเปิดอะไรมาโอ้โหเปิดกูโคตรน้อยหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไอ้ห่วย เอ็งก็ทำกันเกินไปเว้ย เอ็งก็ทำกันเกินไปเว้ย ห้าพันเก้า กูซื้อตั้งเยอะไม่ง่ายกูห้าพันเก้าไอ้เหี้ย ไป วัดใจ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นน่ะ ไปหลายๆไปน้องชาย มาดิ เอาละเข้าตั้งแต่แรกมาดิมึงมึงกล้าเปล่ากล้าเปล่ากล้าเปล่าไอ้เหี้ยไม่กล้าไอ้ควาย โอ้โห เออ เคเคแถวหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงทำเกินไปไหมวะ โอ้ยมันมันแกล้งกูป่ะวะเนี่ยไอ้เหี้ยเริ่มงงไงแล้ว แม่งแกล้งกันชัดๆเลยเหี้ย โอ้โห มาเฟียสเปน เอาไม่มาวะ เออ มาให้เนี่ย มาด่าพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย คิ้วแม่งเริ่มขมวดเงินมาโอ้ไม่มาอีก ข่วย เป็นเหี้ยอะไรวะ โอ้ เจ๊งครับ เจ๊ง เจ๊ง โอ้เจ๊งไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ โอ้เปิดมาตัวสูงสูงเออมันต้องงี้ดิคูณไลคูณสิบโอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ มันเกินไปไหมวะไอ้เหี้ย โอ้ สัตว์เอ้ย กดผิดเลย กูเครียดเลย ทำเงินเงินไปบางทีอ่ะ เออ สิบเชื่อมเออ เอา scatter ให้ดูหน่อยเว้ย เอา scatter โอ้โหแล้วคุณ เย็ดเข้มาดิสองพัน ไปอีก โอ้โหทำไมเงินไม่มา เหี้ยลุ้นจนคิดอะไรไม่ออกเลยไอ้สัตว์ มีเหลืออะไรลุ้นละ หมดก็หมด เอากูให้หมดอ่ะ เผื่อแม่งเข้าฟรี ไปห้าร้อยมีเฮ เออสวยอีกทีนึงอีกทีนึง โอ้ไม่งั้นแม่งได้หมุนแล้ว เคแถวหนึ่งโอ้ย เงินแถวหนึ่งโอ้เงินแถวหนึ่งเงินแถวหนึ่งมานี่มานี่มานี่ มานี่เฮียมานี่น้อย ไอสัตว์ กุหลาบแถวหนึ่ง ถือว่าคอโอ้ ไม่มาเลยไปแล้วเจ๊งแล้วกู เมิด เมิดตูด เมิดแล้วกูอ้าวสวย เออมันต้องงี้เคแถวหนึ่ง สวยเหี้ยอะไรก็เชื่อมไปหมดอ้าวเข้าฟรีทีสุดท้ายอ้าวมีลุ้นอ้าว อ้าวเอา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 อ้าว เอาเลยมึง เอาโดนกู ดอกนี้ ไหลไปครับ ไหลไปสวย เออ อะไรก็ได้ครับ J สิบ สิบ J แถวสอง สิบแถวหนึ่งหมวกก็ได้สนับก็ได้มาเถอะ ป่วย ไอ้เหี้ยมันทำเกินไปว่ะ โอ้เออสวย ไปดิ ไปน้องชาย จัดไปน้องชาย สวย จัดไปน้องชายน้องสาว ไปดิ แล้วมาครับ อะไรก็ได้ ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ใช่อะไรก็ได้อย่างนี้ดิเหี้ยกูน่าขอสนับว่ะ มาหน่อยเหอะมาหน่อยเหอะเออเอมาแล้วเป็นสนับแถวสองได้ไหมครับ สนับแถวสองได้ไหมครับ โอ้โหแล้วคูณสิบมาอย่างงี้ คูณยี่ห้ามาสองพันห้า ไป เอาสวยสวยดิอย่างงี้สัตว์แล้วเคยังมีอยู่แล้วมาเฟียมาเฟีย เอาโอ้โหบึ้ม อือหือบึ้ม กูฟื้น ไม่ แม่งเอ้ยคูณให้แค่เนี้ยไอ้เหี้ย โอ้โหสองพันสอง ไอ้เชี่ยคุณโคตรเยอะเลย ดีใจดังก็ไม่ได้ไอ้สัตว์เจ็บคอไอ้เหี้ย ปืน แม่งไม่มีวันตายครับ Never Die จริง เอาดิ เอาดิเหี้ยถ้ามึงเอาปืนสองกระบอกมาจ่อหัวกูยิงกูไม่ตายหรอกครับ กูฟื้น ซอมบี้คืนชีพไปเอาดิ เอาดิ เอาดิคูณอ่ะมา คูณอะไรครับคูณห้าเอาคูณหก ก็ยังดีคูณหกมาหกร้อย แล้ว จบแบบงามๆ แบบงามๆสามหมื่นเก้า งามไส้ดิพวกมึง เฮ้ยอ้าวอะไรไปก่อนเผื่อเข้าเอา เอาไป ไหลไปน้องชาย เอาเผื่อเข้าเอาไปอย่าไป เผื่อเข้าเผื่อแตกเอาไป เอาไป โอ้โห สนับแถวสองมาแม่งรวยอ่ะดอกเมื่อกี้ เอแถวหนึ่ง อืมแล้วเปิดมาคูณอะไรครับ คูณสิบไปพันห้า และเข้าฟรี กูบ้าละวันเนี้ยสิบเจ็ดทีกูบ้าจริง บ้าจริง Never Die อ่ะไอ้เหี้ยฟื้นคืนชีพ แม่งแบบช่วงสุดท้ายของชีวิตอ่ะ ล่อยหลออ่ะ เอาอะไรกูไม่ลงอ่ะ เอากูไม่ลงอ่ะ เอากูลงที่ไหน เอากูลงที่ไหนเอากูลงที่ไหนเอากูลงที่ไหนล่ะไอ้เหี้ย หืม แม่งใครจะเอากูลง เข้าคันบ้าเข้าคันบ้ามาดิสัตว์ กูเข้าคันบ้า มาดิ มาดิ ไอ้เหี้ย โอ้สนามไม่มาแถวสองอ่ะ เอาแล้วมาครับงี้บึ้มเงินแถวสองเงินแถวสองขอเลยเงินแถวสองเงินแถวสองไม่มาวะเหี้ย โอ้และคิวเปิดวายมาอย่างงี้แล้วสนับมาอีก บึ้ม บัมซัมบี้ เงินโอ้โห แล้วบึ้มบัมซัมบี้จริงแต่วันนี้คูณมาคูณอะไรครับ คูณสิบไปดิห้าพัน โอ้กูบ้าจริงกูบ้าจริงมาถึงห้าหมื่น จากเกือบตาย แม่งฟื้นให้กูแบบว่าซอมบี้ ปีศาจชัดๆไอ้เหี้ยผีพนัน โอ้มาอีกมาอีกมา อย่าหยุด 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 scatter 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 เข้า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  ไม่เข้าไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เป็นไรครับ ดอกนี้ มาอีกมาดิสามทีเผื่อแม่งมาเอา หมวก อืม ไป เงินแถวหนึ่ง โอ้โห จบ โอเคครับทุกคน วันนี้ก็ทำให้รู้แล้วนะครับ ว่ากูมันไม่มีวันตายนะครับ ใครที่จะคิดมาล้มกูก็ไม่ยากน้อย เว็บไหนจะมาเอากูลงอ่ะกูถามหน่อยหืมมีตัวไหนจะเอากูลงไหม ไม่มีสักตัว เกือบตายเกือบตายแม่งช้อนกูขึ้นเกือบตายเกือบตายช้อนกูขึ้นครับ ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้กูต้องขอตัวลาครับไปก่อนนะครับผม วันนี้กูมีธุระครับ เจอกันครับผม